ปัญญาแทรคเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถแทรกเตอร์มือสองของเรานะคะ เป็นสินค้าจากค่ายอิเซกิค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นอิเซกิ AT 5390 นะคะ เครื่องยนต์ 39 แรงม้านะคะ มีอุปกรณ์หลังให้ 1 ชิ้นนะคะ เลือกได้นะคะ จะเป็นโรตารี่ผานพรวนผานบุกเบิก หรือตัดหญ้าก็ได้นะคะ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ ทางร้านตรวจเช็คสภาพให้แล้วนะคะ เปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลย มาดูชั่วโมงการทำงานค่ะ คันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,895 ชั่วโมงนะคะ ก็ท่านใดที่กำลังมองหานะคะอิเซกิ 39 แรงม้านะคะ คันนี้มีอุปกรณ์หลังให้ 1 ชิ้นนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ เป็นรถไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ เอกสารซื้อขายนะคะ สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ คุณลูกค้าที่กำลังมองหานะคะรถอิเซกินะคะ ขนาด 39 แรงม้านะคะคันนี้นะคะ แรงม้าไม่มากไม่น้อยนะคะ พร้อมใช้นะคะ งานไร่งานสวนก็ได้หมดเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ ก็เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงได้เลย พิกัดร้านนะคะ อยู่เยื้องกับบริษัทลงสี CP บ้านท่าคล้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 0875223883 0953399988 ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ